สวัสดีค่ะ พี่ศิริรัตน์นะเพื่อน เอา มาค่ะ พี่ศิริรัตน์จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเติม มาเติม อาหารเนาะ มาเติมอาหาร ให้กับ นะจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงของเรา นะคะ นะ ก็ <coughs> ไอสิ่งที่เราจะเอามาเติมเนี่ยก็คือ กะปิชูรสไข่เนาะ แล้วก็น้ำปลา นะก็เหมือน เอ่อเป็นอาหารเนาะในการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะ ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนั่นแหละเหมือนกันเราก็จะมาเติมเนาะ เพราะว่าเราใช้ไปแล้วนะเนี่ย เราใช้ไปแล้วเกือบจะหมดถังเลยเนาะเพื่อนๆนั่นน่ะ นะคะมันก็อยู่ก้นๆถัง นะ ก็เราไม่ใช้จนหมดนะเพื่อนๆนะก็ใช้แล้วเหลือไว้เนาะเหลือไว้สักหน่อย แล้วก็ทำเติม อ่าทำเติมก็ไม่ยากหรอกนะเพราะมันมีหัวเชื้ออยู่แล้วนะเพื่อนๆ อ่ะมาดูกันนะ เดี๋ยว พี่ศิรัตน์ต้องไปละลายกะปิก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นการ ขยายนั่นแหละนะคะก็เหมือนเราขยายใส่ขวดเล็กๆเนาะขวดนมขวดน้ำนะเหมือนกันเนาะแต่อันเนี้ยพี่ศิรัตน์ก็ ทำถังใหญ่เนาะ วิธีทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะสำหรับคนที่ยัง ยังไม่มีเขาเรียกอะไรหัวเชื้อนะคะ นะ ทำตั้งแต่ตั้งต้นเลยอะนะคะ นะเดี๋ยวพี่ศิรัตน์จะแปะไว้ให้ให้ดูแล้วกันเนาะว่าทำแบบไหน พอเราได้หัวเชื้อแล้วมันก็จะง่ายนะคะเพื่อนๆนะมันจะง่าย เวลาที่เราเอามาขยายเนาะ เดี๋ยวเรา อันนี้ก่อน ไข่นี่เราจะใช้ก็คือหนึ่งลูกไปเลยนะเพื่อนๆนี่ ใช้ไปเลยหนึ่งลูกเนาะ อาจจะบางๆหน่อยนะ พี่ศิรัตน์ก็จะเอาเปลือกไข่นะใส่ลงไปด้วยเลย นะ จะตีให้มันเข้ากันเนาะ เดี๋ยวพี่ศิรัตน์จะ คนให้มันเข้ากันตั้งแต่ ในกระปุกนี่แหละ แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาใช้เนี่ย สองช้อนโต๊ะนะ อ้าว มาแล้วนะคะ มิตรสหาย <laughs> แบบว่า ไม่ได้กลิ่นคาวนะ อ่ะ แล้วก็ชูรสนะเพื่อนๆนะ ผงชูรสใส่ลงไปเลย สองช้อนพูนๆ นะ เพราะว่าเราใส่ถังใหญ่นะคะ ถังใหญ่เนี่ย อันนี้น่าจะประมาณ น่าจะประมาณเจ็ดสิบลิตรมั้ง จำไม่ได้แล้วเพื่อนๆเอ้ย เนี่ยถังใหญ่ แล้วก็คนเนาะ คนให้มัน ละลายดีนะ แล้วค่อยใส่ลงไป จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ สำหรับคนที่ทำ เอ่อ เกษตรเนาะ เกษตรอินทรีย์หรือว่าปลูกผักปลอดสารเนาะ ควรจะมีนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันช่วยอะไรได้หลายอย่างมากนะคะ เรื่องของการ เอ่อ เพิ่มไนโตรเจนนะ เพิ่มไนโตรเจนให้กับดิน นะ ทำให้ดินร่วนซุย นะ เป็นการ เป็นการเพิ่มธาตุสารอาหารเนาะ นะ มันจะไปช่วยเร่งการเจริญเติบโตและ เอ่อ เร่งการ เอ่อ แตกรากฝอย มันก็ใช้ไป เกือบจะหมดถังเลยเนาะเพื่อนๆนั่นน่ะ นะคะ มันก็อยู่ก้นๆถัง นะ ก็เราไม่ใช้จนหมดนะเพื่อนๆนะ ก็ใช้แล้วเหลือไว้เนาะ เหลือไว้สักหน่อย แล้วก็ทำเติม อ่า ทำเติมก็ไม่ยากหรอกนะ เพราะมันมีหัวเชื้ออยู่แล้วนะเพื่อนๆ อ่ะ มาดูกันเนาะ เดี๋ยว พี่ศิรัตน์ต้องไปละลายกะปิก่อนนะคะ ก็ ละลายกะปิเนาะ พี่ศิรัตน์ก็เอากะปิมาแน่หนึ่งช้อนโต๊ะนะเพื่อนๆนะ นี่ ละลายก่อน อันนี้ก็เป็นการ ขยายนั่นแหละนะคะก็เหมือนเราขยายใส่ขวดเล็กๆเนาะขวดนมขวดน้ำนะเหมือนกันเนาะแต่อันเนี้ยพี่ศรีรัตน์ก็ ทำถังใหญ่เนาะ วิธีทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะสำหรับคนที่ยัง ยังไม่มีเขาเรียกอะไรหัวเชื้อนะคะ ทำตั้งแต่ตั้งต้นเลยอะนะคะ นะเดี๋ยวพี่ศรีรัตน์จะแปะไว้ให้ให้ดูแล้วกันเนาะว่าทำแบบไหน พอเราได้หัวเชื้อแล้วมันก็จะง่ายนะคะเพื่อนๆนะมันจะง่าย เวลาที่เราเอามาขยายเนาะ เดี๋ยวเรา อันนี้ก่อน ไข่นี่เราจะใช้ก็คือหนึ่งลูกไปเลยนะเพื่อนๆนี่ ใช้ไปเลยหนึ่งลูกเนาะ อาจจะบางๆหน่อยนะนี่ พี่ศิรัตน์ก็จะเอาเปลือกไข่นะใส่ลงไปด้วยเลย นะ ก็ตีให้มันเข้ากันเนาะเดี๋ยวพี่ศิรัตน์จะ คนให้มันเข้ากันตั้งแต่ ในกระปุกนี่แหละ แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาใช้เนี่ย สองช้อนโต๊ะนะอ้าวมาแล้วนะคะ มิตรสหาย <laughs> นั่นแหละ มันได้กลิ่นคาวนะ อ่ะแล้วก็ชูรสนะเพื่อนๆนะ ผงชูรสใส่ลงไปเลย สองช้อนพูนๆ นะ เพราะว่าเราใส่ถังใหญ่นะคะถังใหญ่เนี่ย อันนี้น่าจะประมาณ น่าจะประมาณเจ็ดสิบลิตรมั้ง จำไม่ได้แล้วเพื่อนๆเอ้ย เนี่ยถังใหญ่ แล้วก็คนเนาะ คนให้มัน ละลายดีนะ แล้วค่อยใส่ลงไป จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะสำหรับคนที่ทำ เอ่อเกษตรเนาะ เกษตรอินทรีย์หรือว่าปลูกผักปลอดสารเนาะ ควรจะมีนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันช่วยอะไรได้หลายอย่างมากนะคะ เรื่องของการ เอ่อเพิ่มไนโตรเจนนะเพิ่มไนโตรเจนให้กับดิน นะทำให้ดินร่วนซุย นะเป็นการเป็นการเพิ่มธาตุสารอาหารเนาะ <coughs> มันนำไปขยายได้หลายอย่างนะเพื่อนๆนะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใช้ หมักดินได้ นะ ทำให้พืชเนี่ยเขียวงาม นะ โตเร็ว ประมาณนั้นแหละ เทลงไปเลย นี่ แล้วก็เปิดน้ำใส่ คนไปด้วยนะฮะเพื่อนเนาะ เติมน้ำเนี่ย แล้วก็มาคนบ่อยๆเพื่อนๆนะคนบ่อยๆคนทุกวัน เช้าเย็นเช้าเย็นยิ่งดีเนาะ เมื่อก่อนพี่ศิรัตน์ก็ทำใส่ขวดเล็กๆนะเพื่อนๆนะมันก็ไม่พอใช้เนาะพอผักเราเยอะขึ้น นะคะ เมื่อก่อนนี้พี่ศิรัตน์ก็ใช้แบบผสมน้ำนะคะแล้วก็รดราดไปตามพืชผักนะ เดี๋ยวนี้ มีเยอะไง ก็ตักสาดไปเลยนะคะ ตักเทใส่เทใส่ไปเลย เทเทใส่ตามต้นมงต้นไม้ไปเลย <coughs> สะดวกดีนะคะ ที่ ทำปุ๋ยไว้รอบบ้านรอบสวนเนี่ยนะคะ ก็ ดีไปอย่างหนึ่งนะคะคือ มันสะดวกเนาะเราไม่ต้องเดิน หมุนไปหมุนมามันเสียเวลา มันเหนื่อยด้วยนะคะเพื่อน <laughs> กว่าจะเสร็จ ถ้ามันมีถังตั้งๆอยู่เราก็ตักใส่ตักใส่ไปเลย ปุ๋ยชีวภาพนะคะส่วนใหญ่มันไม่ได้มีผล ทำให้พืชผักเป็นอะไรนะเพื่อนๆเพราะว่าพี่ศิรัตน์ก็ ลอง ลองดูแล้วนะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ผสม ไม่ได้ผสมน้ำ นะก็ใช้ได้ คนไป ปิดถังไว้ อันนี้เดี๋ยวไม่กี่วันก็แดงแล้วนะคะเพื่อนๆนะ เพราะว่ามันมีหัวเชื้ออยู่แล้วนะ นี่ อันนี้ยานางเนาะ มันก็อยู่ใกล้ทางถังหมักเนี่ยนะ ตักสาดตักสาดไปเลยเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม ลงมะนาว มะนาวใน เอ่อกระถางยางรถยนต์ ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยดูแล ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่กับเพื่อนๆเนาะ เพราะว่า โอ้ ช่างก็มาทำบ้านก็เหยียบแต่กระถางผักที่ศรีรัตน์นี่แหละนะ <laughs> เออ นี่ อันนี้ข่านะเพื่อนๆเนาะ ข่า นะ ลงกระถางไว้นี่ก็เราๆก็น่าจะประมาณเกือบสองอาทิตย์มั้ง ประมาณนี้แหละเนาะ ข่า เราฝังไว้เนี่ยนะคะ ก็เริ่มแตก เริ่มงอกแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ เริ่มงอกแล้วนะคะ นี่ นี่ เวลาปลูกก็อย่าไปฝังให้มันลึกมากเนาะ ดินก็ต้องร่วนหน่อยนะเพื่อนๆมันจะได้งอกเร็ว อ่า เนี่ย นะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้เนาะ ดิน ปลูกนะ ดินปลูก เอ่อ ข่าเนาะ ผสมยังไง นะ ให้มันร่วนๆ ให้มันร่วนซุย นะ มันก็จะได้งอกเร็ว เนี่ย อันนี้ขนุนเนาะ งามแล้วขนุนดูดิ นะ ช่างก็ เหยียบ กระถางจนจะเละอยู่แล้วนะคะ โอ้ ก็ประมาณนี้แล้วเนาะ พาส่องเนาะ ยังไม่ได้รดน้ำผักเลยเพื่อนเอ้ย นี่มะเขือ ตัดใบออกเนาะ ตัดใบออกใส่ปุ๋ยไปนะฮะเพื่อนนี่ มะเขือเทศ นี่นะฮะ มะเขือเทศ งามดีบ่ นี่ ออกดอกแล้ว เขือเทศพันธุ์พื้นเมืองนะคะเพื่อนๆนะ โอ้ ช่วงนี้ไม่ได้ทำอะไรเยอะเพื่อนๆเอ้ยนะ มือ แพ้แอลกอฮอล์ โอ้ แย่เลย นี่ เป็นไงคะ สวยงามไหม มะเขือ แตกยอดใหม่เนาะ วันนี้เราสวนโซนด้านนอกแล้วกันเนาะ อันนี้ก็เศษ พืชผักเนาะ เมื่อวานมารื้อเนี่ยค่ะ ตัดใบมะคงมะเขือแต่งต้นเนาะ ใส่ปุ๋ย ก็เลย ได้รื้อไอ้ตะไคร้ไปด้วยนะเพื่อนๆเนี่ย นะได้รื้อตะไคร้ไปด้วย รื้อแล้วก็แยกออกมาปลูกเนาะ อ่า ไม่ได้ทำให้ดูหรอกนะเพื่อนๆนะ รื้อแล้วก็แยกออกมาปลูก อันนี้ปลูกแบบ วิธี แบบบ้านๆชาวบ้านเขาปลูกกันนะเพื่อนๆนะตะไคร้เนาะ ปลูกให้มันเป็นแนวแบบ เฉียงเฉียงลงไปอย่างเงี้ย สี่สิบห้าองศาเนาะ เนี่ยเห็นไหม มันจะได้ เขาเรียกอะไรนะ งอก แตก กอไวนะเพื่อนๆนี่ปลูกแบบนี้นะ อันนี้ก็ อ่ารื้อขึ้นมาเนาะแล้วก็ปลูกลงไปใหม่นะเพื่อนๆเนี่ย เพราะว่า ดินเนี่ยเราต้องปรับปรุงเนาะเวลาที่เราปลูกตะไคร้ในกระถางนะเพื่อนๆนะวิธีการปรับปรุงก็ไม่ยากหรอกนะปรับปรุงดินตะไคร้อะถ้าเราไม่อยากจะเปลี่ยนกระถางเนาะ เพราะว่ารากนะ เอ่ออันนี้เป็นวิธีการของพี่ศรีรัตน์นะอ่าเอามาแชร์เพื่อนๆเนาะ คือพี่ศรีรัตน์ก็ทำทำแบบง่ายๆนะคะคือดินในกระถางเนี่ยมันจะแน่นเพราะว่ารากตะไคร้เนี่ยมันจะมีรากฝอยเยอะแล้วมันก็จะขึ้นโคนเร็ว นะคะพี่ศรีรัตน์ก็จะเอา อ่าไม้แหลมๆนะคะมาทิ่ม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 นะพรวนนะพรวนดิน นะพรวนดินเสร็จแล้วเราก็แซะลงไปให้มันลึกหน่อยนะแล้วพี่ศรีรัตน์ก็จะตัดนะฮะตัดรากฝอยรอบๆโคนเขาอะ ตัดแล้วก็ดึงดึงทิ้งไปก็ได้นะฮะดึงทิ้งไป นะดึงรากฝอยอะดึงออกนะฮะแล้วเราก็พรวนดินขึ้นมาใหม่แล้วก็เติมดินใหม่ลงไปแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะอันนี้ก็คือ ถ้าเราไม่ต้องการเปลี่ยนกระถางนะตะไคร้เนาะอันนี้ก็คือเป็นวิธีการที่พี่ศรีรัตน์ทำเนาะ เพราะว่าถ้ารากฝอยมันแน่นไปเนี่ยนะคะไอตัวหัวตะไคร้เนี่ยมันก็ไม่รู้จะแตกขยายไปตรงไหนนะเพื่อนๆมันก็จะขึ้นโคนนะขึ้นมาแตกบนโคนมันเนี่ย ใช่ไหม อ่าหัวมันก็จะเล็กนะแต่ถ้า ถ้าเราไม่อยากจะเอาขึ้นมานะไม่อยากเอาขึ้นมาเราก็ หาไม้แหลมๆ ทิ่มไปเลย นะแล้วก็ตัดนะเอากรรไกรก็ได้ตัดนะตัดรากมันรากฝอยรอบๆรอบๆรอบๆนะตัดรากฝอยรอบๆเนี่ย นะแล้วดึงขึ้นมานะแล้วก็พรวนดินใหม่เอาดินใหม่เติมลงไปแล้วน้ำ จุลินทรีย์นะลดราดเข้าไป นะก็เป็นวิธีการที่เราไม่ต้อง ไม่ต้องเปลี่ยนกระถาง นะ นะก็เป็นการกระตุ้นเนาะกระตุ้นให้เขาแตกรากใหม่เพราะตะไคร้เนี่ยนะคะเราตัดรากมันก็ไม่ตายหรอกนะคะเพราะว่า เราตัดก็จริงแต่มันก็ยังมีรากอยู่ นะมีรากอยู่ข้างล่างมันนะ ขนาดเราเอาหัวมาแบบที่มันไม่มีรากเลยนะเราเอามาปลูกลงไปมันยังเป็นเลย แต่ว่าวิธีการอย่างเงี้ยก็คือว่ามันมันมันจะได้แตกกอ นะทำให้ตะไคร้แตกกอ ใหม่ได้เพราะเราปลูกในกระถาง นะเพื่อนๆก็มันไม่ได้ทำให้ดูเนาะเมื่อวาน มีแต่มาตัดแต่งมะเขือนะให้เพื่อนๆดูเมื่อวานนี้เนาะ ตอนย้ายตะไคร้ก็ไม่ได้ทำคลิปเนาะ เห็นไหม ตัดแต่งแล้วมันก็สวยงามแบบนี้แหละใส่ปุ๋ยลงไป นี่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ สีเขียวเนี่ย วิธีทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวเนาะ พี่แล้วก็ทำคลิปไว้แล้วนะคะเดี๋ยวจะแปะไว้ให้เนาะวิธีการทำเนี่ยแบบง่ายๆ เนี่ย ก็ต้องเขย่าเนาะถ้าไม่เขย่ามันก็จะใสๆอย่างนั้นนะคะจุลินทรีย์สีเขียวนะ ต้องเขย่า เนี่ย เพราะว่า มันก็จะเป็นตะกอน เขย่า คอยเขย่าเนี่ย เห็นไหม อย่างเงี้ยถ้าอยากได้สีเขียวเราก็เอาสีเขียวไปขยาย นะเพื่อน อืม กวางตุ้งมาออกดอกแล้วนะคะนี่ อันนี้ต้นจากแขนงมันนะนี่กวางตุ้งจากแขนงนะคะเพื่อนๆเนี่ย นี่พอ พอใหญ่แล้ว เดี๋ยวก็คงได้เก็บนะคะ มันเป็นกวางตุ้งแบบดอกเนาะ พันดอกพันกินดอก อ่ะไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนาะ ก็ รีบๆหน่อย <laughs> เพราะว่าช่วงนี้พี่ศิลาจะยุ่งนะ ยุ่งเรื่อง เอ่อการทำเอกสารอะไรของพี่นี่แหละเพื่อนๆนะ ก็จะยุ่งหน่อยนะก็ เพื่อนๆก็อย่าเพิ่ง น้อยอกน้อยใจเนาะว่าเพื่อนพี่ศิรัตน์ไม่ได้แวะไปดูคลิปให้อะไรเงี้ย <laughs> นะพี่ศิรัตน์ก็แวะไปดูให้อยู่เนาะแต่ว่าอาจจะช้าหน่อยนะเพื่อนๆก็สำหรับคนที่ติดตามคลิปของพี่ศิรัตน์นะคะพี่ศิรัตน์ก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณมากมายนะเพื่อนๆนะ ก็เอาไว้เจอกันในคลิปถัดไปเนาะบ๊ายบายค่ะ